จอง bZ4X แล้วนะครับพร้อมติด
เออ
wallbox ชาร์จที่บ้าน และมีรถสันดาป2คันแล้ว แต่สงสัยเรื่องแบตเตอรี่ครับ
อืม
ข้อ1 นะครับทำไมถึงยังใช้
อืม
400V นะครับหรือ 400 โวลต์นั่นเอง ไม่เหมือนรถค่ายจีนในระดับราคาใกล้เคียงกันที่ใช้ 800 โวลต์กันหมดแล้วนะครับ มีเหตุผลหรือด้านเทคนิคยังไงบ้างครับ
ไม่ทราบแน่ชัด
ครับ
ถ้าแชร์ในมุมผมนะ
อ่า เออ
จริง ๆ แล้วเนี่ย 400V 800V ในเมืองไทยเนี่ยมันไม่ได้เป็นกฎเกณฑ์สำคัญมากในการใช้งานเท่าไหร่
อืม
นะครับ มันอยู่ที่เทคโนโลยีของสายนั้นๆว่าพัฒนาไปยังไง
อืม
ไอ้ 800V มันก็ดีแหละ มันก็ชาร์จได้ไวนะครับ แบตก็อึดวิ่งได้ไกล
อืม
นะครับ ก็เป็นข้อได้เปรียบ แต่ 400V เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ develop กันมานานกว่า พอสมควรก็อาจจะมีความเสถียรแล้วมั่นใจกว่า develop ง่ายกว่า
common กว่าและ nature อย่างหนึ่งของ Toyota ที่คุณควรรู้คืออะไรก็ตามถ้ามันไม่เสถียรถ้ามันไม่ชัวร์เขาจะไม่ปล่อยออกมาเลย
ครับ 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 แล้วเขาอาจจะไม่มองว่าแบต 800V High Voltage จำเป็นกับ bZ4X ขนาดนั้น เพราะไม่ได้ต้องการจะเอา performance อะไรมากมายขนาดนั้น
และถ้าสมมติว่าต้องการใส่ไป 800V ขึ้นมาจริงๆ 800 โวลต์ขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันจะกลายว่าต้นทุนมันก็จะแพงขึ้นแพงขึ้นจนกระทั่งคุณไม่สามารถทำราคานี้ได้
ครับ ใช่แล้ว ใช่แล้วคุณอย่าลืมว่า Toyota เขาใช้ Panasonic ใช่ไหมพี่ เป็น sub
ตอนนี้
เออ
ไม่ได้เป็นขนาดนั้นเป็นเหมือนกับว่าเป็นร่วมพัฒนา
อืม
ในกับ Panasonic แต่ว่าทุกวันนี้เขาเป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่แยกออกมาจาก
ใช่
Panasonic แล้วไม่เกี่ยวกันแล้ว
ก็ต้องดูว่า partner เขาพร้อมเรื่อง 800V ขนาดไหนก่อนจะแชร์มานะครับ
อืม
อืม
ข้อ 2 นะครับเทคโนโลยีแบต
ฮะ
800 โวลต์เมืองไทยเนี่ยจะมีตู้หรือระบบรองรับเพียงพอกับการใช้งานคาดว่าอีกกี่ปีครับ จะได้ทำใจกับแบต 400V เผื่อกรณีชาร์จนอกบ้านหรือต่างจังหวัด ซึ่งจริง ๆ ปัจจุบันเนี่ยครับก็มีหลายเจ้านะครับที่ทำแอปพลิเคชันออกมาแล้ว แล้วส่วนใหญ่ก็รองรับเทคโนโลยี 800V มากขึ้น ผมคิดว่าสิ้นปีนี้น่าจะขยายได้พอเพียงกับรถที่ถูกจำหน่ายออกมาแล้วในปัจจุบัน
อืม
แต่พวกรถที่มันมาใหม่เป็น 400V แล้วราคาถูกเนี่ยก็ผมยังไม่การันตีแล้วกัน
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่พวกนี้เขาขายเน้น volume เยอะ แล้วก็ไม่รู้ว่าอันนี้ก็จะมีผลกับการที่เพิ่มตู้เยอะ แต่ว่าสุดท้ายรถเยอะกว่าก็อาจจะเกิดปัญหาเดิมได้ ก็ต้องรอลุ้นปีหน้ากัน
อืม ครับ
นะครับ